ที่ผมได้กราบเรียนท่านประสิทธิ์ศักดิ์ไปก่อนหน้านี้ว่าท่านเนี่ยถูกผมฟ้องแล้วท่านเป็นคู่ความกับผม นะครับนะท่านจะเข้ามายุ่งเกี่ยวคดีผมไม่ได้แล้ว หรือท่านจะไปมอบรองประธานศาลปกครองสูงสุดคนไหนเนี่ยให้มาดูแลคดีผมโดยตัวท่านกำหนดตัวเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ เพราะท่านถือว่าเป็นคู่ความกับผมมีสภาพร้ายแรงนะครับเพราะเดี๋ยวท่านไปล็อกใครมา ดูคดีผมมันทำให้ผม ไม่เชื่อมั่นว่าผมจะได้รับความยุติธรรม
หมากเกมชีวิตของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานคนนี้โลดแล่นอยู่ท่ามกลางขวากหนามทางลูกรังเผลอๆบางเส้นทางเจอกับดักระเบิดตุ้มสนั่นแต่ก็รอดตายมาได้แบบหวุดหวิดทุกครั้งไปชีวิตนายตำรวจอนาคตไกลที่สปอตไลท์สาดส่องถูกจับตามองทุกย่างก้าวจะด้วยจากคนที่หวังดีหรือคนที่คิดร้ายก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบิ๊กโจ๊กกลายเป็นจุดเด่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่เพื่อนตำรวจหลายคนก็บอกว่าเขาเป็นจุดดำทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียชื่อเสียงในบางกรณี ช่วงสมัยที่บิ๊กโจ๊กเฟื่องฟูเอาช้างเอาม้ามาฉุดก็ไม่อยู่เรียกได้ว่าติดลมบนลอยตัวอยู่เหนือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งที่ตัวเขาเองเป็นแค่ผู้บังคับการก็อย่างที่คำเขาว่าไว้แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้เพราะบิ๊กโจ๊กเป็นคนเหนือดวงกระเด็นกระดอนถูกสกัดออกนอกเส้นทางตำรวจไปหลายครั้งก็วิ่งสู้ฟัดเอาตัวเองกลับมาได้ราวปาฏิหาริย์ และวิบากกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตน่าจะครั้งนี้แหละค่ะที่มีทั้งชื่อตัวเองและลูกน้องเข้าไปพัวพันกับเว็บไซต์พนันออนไลน์โดนทั้งวินัยและอาญาพาตัวเองไปสู้ในศาลปกครองสู้ในปปช.ยังไม่พอหนักสุดก็คือต้องสู้กับเพื่อนตำรวจด้วยกันเองซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องการต่อสู้ที่น่าหนักหน่วงที่สุดในชีวิต แต่ทว่าเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพตำรวจตราบใดที่บิ๊กโจ๊กยังสู้กองแช่งกองเชียร์ก็อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจอะไรแทนเมื่อวันนี้บิ๊กโจ๊กยังไม่เคยสิ้นหวังและมีพลังอีกเหลือเฟือในการพิสูจน์ตัวเองในกระบวนการของกฎหมาย แน่นอนว่าหลายคนมีข้อมูลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของบิ๊กโจ๊กกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันมายาวนานหลายปีดีดักเป็นน้องรักพี่เลิฟที่ดูแลส่งเสริมในเรื่องหน้าที่การงานจนทำให้บิ๊กโจ๊กเติบโตจนติดยศพลตำรวจเอก มีอำนาจบารมีเฟื่องฟูสุดในยุคคสช.ครองเมืองถูกมองเป็นผู้มากบารมีขยับตัวแต่ละทีก็มีตำรวจวิ่งเข้าหาเพราะโควต้าการทำคำสั่งแต่งตั้งของบิ๊กโจ๊กในสมัยนั้นมันเต็มไม้เต็มมือเรียกได้ว่าม.44 ทำให้บิ๊กโจ๊กได้ดิบได้ดีและกลายเป็นเป้านิ่งในเวลาเดียวกัน และย้อนไปเมื่อครั้งสมัยที่ตระกูลชินวัตรยังเรืองอำนาจ บิ๊กโจ๊กเองก็มีความสัมพันธ์อันดีกับนายทักษิณชินวัตร จนเมื่อวันนี้ตระกูลชินกลับมามีอำนาจแผ่บารมีอีกครั้ง ในช่วงที่นายทักษิณชินวัตรบินกลับมาประเทศไทยใหม่ๆ เราจะเห็นภาพของบิ๊กโจ๊กไปวนเวียนอยู่รอบตัวนายทักษิณไม่ห่าง จนหลายคนจับตามองว่าการปรากฏตัวเคียงข้างกัน มีนัยยะอะไรด้านการช่วยเหลือกันหรือไม่ แต่ท้ายที่สุดก็เห็นรอยร้าวของการแตกหัก หลังบิ๊กโจ๊กเสนอตัวเป็นพยานให้กับปปช.เรื่องที่ทักษิณป่วยทิพย์บนโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 เสียอย่างนั้น เพราะออกตัวชัดเจนว่าเคยขึ้นไปเยี่ยมนายทักษิณชนิดที่ว่าตัวต่อตัว ส่วนจะป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ก็ต้องอยู่ที่คำให้การของบิ๊กโจ๊ก แต่ณวันนี้ทักษิณคงช่วยใครไม่ได้แล้ว เพราะตัวเองต้องกลับไปใช้เวรกรรมอยู่ในคุก ในรายการหนึ่งบิ๊กโจ๊กได้ให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างตัวเองกับลุงป้อม และตัวเองกับนายทักษิณไว้ว่า ความสัมพันธ์ลุงป้อมกับผมวันนี้ยังเหมือนเดิม ยอมรับว่ามีวันนี้เพราะลุงป้อม เติบโตมาจนติดยศพลตำรวจเอก เติบโตมาเร็วขนาดนี้เพราะ 1. ผมทำงาน 2. ผมมีท่านเป็นผู้บังคับบัญชาที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าผมไม่มีท่าน ผมก็คงมาไม่ได้ไกลขนาดนี้ วันนี้การทำงานในประเทศไทย ถ้าเราไม่มีโอกาสเราก็จะโตไม่ได้เลย ต่อให้คุณจบปริญญาเอกจากสหรัฐอเมริกามา ถ้าผู้บังคับบัญชาไม่ให้โอกาส คุณก็ไม่มีสิทธิ์โตได้เลย สำหรับศึกสีกากีที่ผ่านมา ท่านป้อมเป็นห่วงผมมาก โทรถามผมตลอดว่าเป็นอย่างไร ผมก็ยิ่งรักท่านมากไปอีก ท่านเป็นห่วง ท่านยิ่งเป็นทุกข์ใจ ผมก็เรียนท่านว่านายไม่ต้องห่วง ยังไงผมก็กลับได้ นายไม่ต้องช่วยด้วย เพราะเอาจริงๆวันนี้ท่านไม่มีอำนาจ ท่านจะไปช่วยอย่างไร เพราะไม่ได้มีตำแหน่งแบบเดิม แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ความกตัญญูที่มีต่อท่าน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ผมไม่มีท่าน ผมนับร้อยไม่ได้ ก็ยังเคารพรักอยู่เหมือนเดิม ส่วนความสัมพันธ์กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ก็มีความเอ็นดูผม เพราะคุณพ่อผมขับรถให้กับพลตำรวจโทเสมอดามาพงศ์ซึ่งเป็นพ่อตาท่านทักษิณ ผมอยู่กับพ่อตาท่านมาตั้งแต่เด็กๆ คือผมเป็นคนกตัญญูสม่ำเสมอ ใครจะขึ้นใครจะตกใครจะลง ด้วยผมเป็นคนแบบนี้ ผมไม่เคยห่างใครที่มีบุญคุณกับผม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทำให้ท่านเอ็นดู รวมถึงคุณหญิงอ้อ ท่านก็เมตตา ท่านก็พยายามช่วยผมอยู่เท่าที่ทำได้ โดยไม่ไปล้วงลูกกฎหมาย ส่วนตัวผมเองผมก็ต้องประพฤติตัวให้ดีด้วย เพราะฉะนั้นหลายส่วนก็ต้องประกอบกัน สรุปง่ายๆว่าครอบครัวชินวัตรเมตตาผม ส่วนท่านป้อมก็เมตตาผมอยู่แล้ว เพราะผมรับใช้ท่านมาทุ่มเททำงานให้ท่าน เรื่องการกลับมาเป็นตำรวจอย่างไรช้าเร็วก็ได้กลับ ส่วนเรื่องจะได้เป็นผบ.ตร.ไหมนั่น มันอีกเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่จะทำให้สังคมเห็นก็คือความยุติธรรม การที่จะมามีอำนาจในบ้านเมืองจะลอยตัวไม่ได้ ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเอง ไม่ใช่ว่าอยากมีอำนาจแต่ไม่อยากรับผิดชอบ อันนี้ไม่ได้ ครั้งหนึ่งพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรได้เท้าความให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการแฉในช่อง GMM Grammy ถึงปูมหลังของบิ๊กโจ๊กว่า โจ๊กหวานเจี๊ยบเป็นฉายาที่สื่อตั้งให้ตำรวจไม่ได้ตั้งกันเองเพราะโจ๊กเขาครับตลอดสั่งอะไรไปก็ครับเขาเป็นผู้รับและปฏิบัติได้ดีและก่อนหน้านี้ลือกันว่าบิ๊กโจ๊กเป็นเด็กพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ผมเห็นบิ๊กโจ๊กตั้งแต่บรรจุเป็นตำรวจใหม่ๆเดิมเขาเป็นผู้ช่วยนายเวรของพลตำรวจเอกบุญชัยชื่นสุชนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ถ้าถามว่าบิ๊กโจ๊กเป็นเด็กใครก็ต้องบอกว่าเป็นเด็กท่านบุญชัยและคุณพ่อของบิ๊กโจ๊กเคยขับรถให้พ่อของคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์กระทั่งลุงป้อมเข้ามารับผิดชอบในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโจ๊กเขาเป็นคนวิ่งหางานผู้ใหญ่ใช้งานเขาจะติดใจหมดเพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่เด็กใครพลตำรวจโทเรวัตยังเล่าอีกว่าย้อนไปเมื่อปีก่อนตอนที่บิ๊กโจ๊กถูกค้นบ้านต้องใส่ชุดนอนลงมาเพราะมีส่วนเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์ก่อนเขาจะไปบุกบ้านบิ๊กโจ๊กช่วงเช้าผมยังขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจะไปซื้อผักมาทำกับข้าวผมก็เห็นชุดคอมมานโดมากันเต็มตำรวจมากันเยอะผมก็ถามไอ้หนูจะไปทำงานที่ไหนกันคิดว่าบิ๊กโจ๊กจะนัดกำลังไปจับเจ้าพ่อที่ไหนจนบังเอิญเจอกับผู้การคอมมานโดและบิ๊กเต่าก็มาด้วยเขาบอกจะไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กผมก็เฮ้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรอพี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นบิ๊กเต่านี่ก็เป็นลูกน้องผมตั้งแต่ผมเป็นหัวหน้าศูนย์สอบสวนภาค 7เขาก็บอกว่าจะมาจับคนหนึ่งเป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กเรื่องรับเงินจากเว็บพนันก็บอกเขาว่าต้องทำขนาดนี้เลยเหรอแค่ออกหมายเรียกเขาก็ไปมอบตัวแล้ว ตอนก่อนที่ชุดคอมมานโดจะไปจับบิ๊กโจ๊กช่วงเช้าเขาเปิดหน้าคุยกับผมแต่พอรู้ว่าจะไปจับบ้านบิ๊กโจ๊กตำรวจคอมมานโดปิดหน้ากันหมดเลย ต่อมาปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กออกมาแถลงด้วยตัวเองว่าบริสุทธิ์ 100% เรื่องนี้เราไม่รู้สำนวนหรอกโต้กันไปมามันก็ลูกศิษย์ลูกหากันทั้งนั้นส่วนตัวผมมองว่าบิ๊กโจ๊กบิ๊กเต่าบิ๊กโอเป็นคนดีเป็นความหวังของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถามว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการขึ้นตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไหมตอบเลยว่าเกี่ยวโจ๊กเหลืออายุราชการอีก7 ปีถ้าให้โจ๊กขึ้นไปเป็นผบ.ตร.คนอื่นนอนสลบหมดอำนาจในสตช.อยู่ที่ผบ.ตร.คนเดียวคนเป็นรองถ้าเขาไม่มอบให้ทำงานอะไรก็นั่งเหงาไปไม่มีอำนาจเครื่องสกัดนี้ผมไม่รู้นะว่าใครรู้ว่าไอ้โจ๊กต้องขึ้นไม่ได้ขึ้นได้นี่ตายเลยมันขวางคนอื่นหมด